เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าเจ้าสัตว์ทดลองต่างดาวอย่าง Stitch เนี่ยในตอนแรกหน้าตามันไม่ได้น่ารักแบบนี้นะครับเพราะดีไซน์เวอร์ชันแรกสุดของไอ้เจ้า Stitch มันมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แม่เจ้า คือเหมือนหนูยักษ์ผสมกับกิ้งก่าเลย ซึ่งนี่คือดีไซน์ที่คุณคริสแซนเดอร์ผู้กำกับของ Lilo and Stitch แกออกแบบเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้ว ซึ่งพอแกมากำกับหนัง Lilo and Stitch ในปี สองพันสอง แน่นอนว่าแกได้มีการปรับดีไซน์ของเจ้า Stitch ให้ดูมีความน่ารักมากขึ้น ซึ่งนอกจากคุณคริสแซนเดอร์แกจะเป็นคนออกแบบ Stitch แล้ว แกยังเป็นคนพากย์เสียงให้กับเจ้า Stitch ในหนังด้วยนะครับ คือเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ
Merry Christmas! Happy Hanukkah!
It's not Hanukkah.
Yes!
No.
Yes!
ซึ่งพอหลังจากประสบความสำเร็จจาก Lilo and Stitch คุณคริสแซนเดอร์แกก็มีผลงานแอนิเมชันยอดฮิตตามมาอีกถึง สอง เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการได้กำกับหนังเรื่อง How to Train Your Dragon ในปี สองพันสิบ ที่ฮิตจนได้สร้างเป็นหนังไตรภาค พอเข้าปี สองพันสิบสาม ก็ได้กำกับแอนิเมชันเรื่อง The Croods ที่หลายๆเสียงเนี่ยพากันชื่น